ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีครับลดเลยเหลือเพียง 399,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 359,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งครอบครัวขนาดเล็กกระทัดรัดที่บอกเลยว่าทั้งคุ้มค่าประหยัดมากๆเลยนะครับ วันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะเอามาให้ดูคันนี้รับรองว่าใครงบน้อยถูกใจแน่นอน ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2016 Honda BRV ตัวท็อป 1.5 SV ไมล์ 100,000 กิโลเมตร Honda BRV ครับ อีกหนึ่งทางเลือกของใครที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปนะครับ วันนี้เรามีตัวนี้มาแนะนำเป็นตัวท็อปมาโฉมแรกของ BRV เลยนะฮะ คันนี้เลย 2016 BRV 1.5 SV ใหม่ 110,000 กิโลเมตร คันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะ แต่ดูแลรถดีทั้ง 2 ท่าน รถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้นะฮะ 820,000 บาท โมเดลผลิตปี 2016 นะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา แต่ก็อายุรถ 8 ปีเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของการเคลมเก็บสีจากเจ้าของเดิมทั้งสองท่านมันมีแน่นอนนะครับ วันนี้นะฮะเราเก็บงานให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เข้ามารู้สึกก็ยังมีรอยหลงเหลืออยู่ประมาณ 5-6 ชิ้น บางรอยไม่เยอะก็ขัดให้อย่างเดียวนะครับ บางรอยเยอะเราก็ทำให้เลยนะอ่ะเก็บงานเสร็จเรียบร้อยมาดูพร้อมกันครับ กระจังหน้าก่อนโลโก้สวยใหญ่ โครเมียมใหญ่สวยเด่นมาเลยนะครับ นี่ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะมาพร้อมไฟ Daytime LED มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ตกแต่งด้านล่างด้วยงานพลาสติกสีดำผสมสีเทาเงินนะฮะ นี่นะฮะไฟตัดหมอก ไฟหน้าใช้ได้นะหมองหมองเบาๆ อันนี้คือขัดให้แล้วนะฮะก็โอเคใช้ได้ 8 ปีประมาณนี้แหละ สีสันนะฮะจำได้ฝาโปรงเก็บนะครับ เพราะว่าตอนเข้ามามีสะเก็ดหินขนมงขนแมวกระจัดกระจายก็เลยเก็บให้เลยนะฮะโอ้โหสวยมาก ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายระยิบระยับเคาะไปก็ยังบางใช้ได้กันชนก็เก็บเช่นกันนะฮะสีสันเรียบร้อยสวยเนียนเลยนะครับ ดูแล้วเรียบร้อยสวยมากแถบขวากันต่อครับ วันนี้ บางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำนะฮะ วันนี้ทำออกมาแล้วโอเคสวยเลยครับเนียนใสตลอดทั้งแถบนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมด้านล่างเท่ๆ นะครับ แล้วก็มีฟิล์มมีกันสาดเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry นะฮะกระจกข้างรุ่นนี้สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆหลังคาจะมีตัวยึดแหลกหลังคาให้ด้วยนะเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยว หลังคาด้านบนไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำอย่างเดียวยังสวยยังใสใช้ได้เคาะไปก็โอเคยังบางนะครับ ล้อรุ่นนี้จะเป็นล้อดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะส่วนแม็กก็ผมไม่ได้ยุ่งอะไรเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยเป็นแม็กสเปคเดิมลายเดิมโรงงานหน้าเงาร่องเทา มีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมันที่เหลือ 90% ยังสวยดูดี ยางตอนเข้ามาต้องบอกว่าไม่สวยเลย <laughs> โลนอันนี้เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้านะเป็นยางใหม่ Maxxis เบอร์ 195 60 R16 เลยนะฮะเป็นยางล็อตใหม่แกะกล่องเลยครับปี 2024 เพิ่งลงพื้นให้นะครับสวยเต็มลึกใช้ได้อีก5 ปีสบายๆใครได้ไปคุ้มมาก ล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับรุ่นนี้แม็กหลังสวยครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรมีรอยเบาๆนิดนึงช่างมันส่วนยางเป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นของ Maxxis นะครับยางใหม่ป้ายแดงใครได้ไปนี่โอ้โหคุ้มมากดอกสวยดอกเต็มใช้ได้อีกยาวๆ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วครับ แต้มสีหัวน็อตฮะยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมายังค่อนข้างเหนียวฮะไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักครับ เสากลางขวาครับโอ้โหขอบยางเหนียวมากไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลย เสาหน้าขวาครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทครับไม่มีชนหนักแน่นอนมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะทรงนี้เขาเรียกว่าทรง shuttle หรือทรงกระสวยมันจะคล้ายๆฮัชแบ็กแต่มันจะยาวกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องห้องโดยสารนี่กว้างแน่นอนนะครับด้านหลังก็มาแบบเท่ๆแบบนี้เลยไฟท้ายขวาสวย ฝากระโปรงหลังก็รู้สึกเก็บสีให้เช่นกันนะฮะไฟท้ายซ้ายใช้ได้นะครับกันชนดูแล้วเรียบร้อยฮะด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำตัดกับสีเทาสวยนะครับโอเคลงตัวมาก เปิดดูด้านหลังเดี๋ยว รุ่นนี้ล้ออะไรเหมือนจะเก็บเหมือนกระบะนะอามุดกันหน่อยแล้วกันล้ออะไรยังอยู่ไหม ยังอยู่ดีช่วงล่างนะฮะสวยงามไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วม ฝาท้ายเปิดปิดด้วยมือนะครับรุ่นนี้เปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบดูน็อตฝาท้ายหน่อยดิ น็อตฝาท้ายก็เดิมๆฮะไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย นะครับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมๆไม่เคยถอดครับ ฝากระโปรงหลังก็เดิม นะฮะเดิมหมดแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดิมตรงเป๊ะผิวพรรณด้านนอกแถบนี้ก็สวยนะใช้ได้เนียนเลยนะฮะเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันตกแต่งด้วยกาบพลาสติกสีดำด้านแล้วก็ด้านล่างเป็นโครเมียมสวยๆมือจับโครเมียมนะครับมีฟิล์มมีกันสาดจากเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆล้อแม็กหน้าซ้ายนะดิสเบรกแม็กหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ เรียบร้อยนะครับได้ยางใหม่ก็คุ้มมากแล้วนะฮะนี่คือผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าเลยของ Maxxis ปี 2024 ใช้กันยาวๆล้อหลังซ้ายก็สวยนะแม็กซี่วงสภาพก็ใกล้เคียงกันนะค่อนข้างสมบูรณ์ยาง Maxxis ครับปี 2024 โอ้โหดอกมาเต็มแน่นอนเพราะเป็นยางใหม่แกะกล่องเพิ่งลงพื้นประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ อาเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบแผ่นเบรรุ่นนี้อยู่ซ้ายครับเลขเครื่อง L15Z13905103 เลขตัวถัง MRHDG ลงท้าย P104236 เสาหน้าซ้ายครับ โอ้โหขอบยางเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งสนิทนะครับไม่มีชนหนักแน่นอน ภาษีกรกฎาไปตามนี้ก่อนนะครับยังเหลืออีกหลายเดือนกระจกเดิมของ Honda ฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับมาพร้อมเกียร์ CVT 117 แรงม้าเติมได้ถึง E85 เลยอัตราสิ้นเปลืองใช้ได้เลยครับ 15 โลลิตรสำหรับการวิ่งทางยาวเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับพวก Honda Jazz Mobilio หรือ City เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ค่อนข้างเสถียรใช้งานง่ายนะปัญหาไม่เยอะนะครับโครงสร้างกันต่อฮะฝั่งขวาซอกในน็อตเดิมตัวอักษรคมคมรูกลมคมกริบซอกในแห้งสนิทนะฮะเบ้าโช้ครุ่นนี้จะเป็นสีเทาขุ่นๆนะฮะแล้วก็มีละอองสีตัวรถแลบเข้ามาแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับมีเบรก ABS ให้ด้วย นะฮะแชสซีมองลงไปสวยแห้งเดิมขาหน้ารุ่นนี้เป็นสีเทานะแต่จะมีพลาสติกบังนิดหน่อย นะถ้ามองกลับจากด้านในก็เดิมๆนะฮะผิวพรรณแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับแบตเตอรี่นะฮะอันนี้ไซส์มาตรฐานโรงงานเลยจะมาแบบน่ารักน่ารัก ถ้าเกิน 6 เดือนเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะถ้าไม่เกิน 6 เดือนก็ไปตามนี้แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับเลยเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยแห้งสนิท ซอกในน็อตเดิมทุกตัวฮะตัวอักษรคมๆเลยแม้แต่ฝาโปร่งเองก็น็อตเดิมนะไม่เคยถอดเลยสติกเกอร์เรียบเนียนครบทุกแผ่นกันร้อนยังสวยรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นครับเนียนสวยเลยนะครับค่อนข้างเดิมมากสติกเกอร์เนียนครบทุกแผ่นเลยฮะน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับเลยสุดยอดแถมเลขเครื่องให้นะฮะ L15 L15 Z1 3 อะไร0 5 1 9 3 อะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เครื่องเดิมแน่นอนเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปก็จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะของเดิมนี่เป็นเบาะหนังแท้สีดำด้ายสีเทา ที่เห็นนี้ต้องบอกว่าตอนเข้ามามันมีถลอกมีแตกลายงาบางชิ้นนะฮะ เพราะว่าตามอายุแล้ว8 ปีเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมจำได้ผมจะมีเปลี่ยนปีกไปมั้งปีกที่นั่งเนี่ย2ชิ้นนี้มีเปลี่ยนเพราะว่าตอนเข้ามามีแตกมีปลีกนะครับส่วนตรงกลางของเดิม ด้านบนกับตรงกลางนี่ของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรทำความสะอาดขึ้นมาแล้วยังสวยใช้ได้นะครับ แผงไม่ได้ยุ่งอะไรของเดิมโรงงานหมดนะครับหนังพวกนี้ของเดิมแผงพลาสติกอะไรยังสวยดูดีใช้ได้ นะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อ Next Ceramic CM 60 ก็ยังสวยขอบคุณมากด้านหลังนะฮะฟิล์มก็ยังสวยขอบคุณเจ้าของเดิมมากแผงประตูสวยนะครับด้านหลังไม่ได้ยุ่งอะไรห้องโดยสารกว้างมากนะฮะ รู้สึกมีแอร์เพดานด้วยมั้งรุ่นนี้ใช่ไหมใช่อ่ะก็ปรับความแรงอะไรได้เองนะฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับคนขับ สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งอ่ะตรงกลางไม่ได้ยุ่งอะไรของเดิมโรงงานทั้งหมดนะฟอกให้อย่างเดียวก็ถือว่ายังสภาพสวยใช้ได้หัวหมอน3ตำแหน่งนะฮะแล้วก็พับตบเด้งตามสไตล์ BRV นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ BRV ตึ้มตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายเบาะแถว3ก็สวยเป็นพิเศษสามารถหย่อนแข้งหย่อนขาได้ง่ายสะดวกสบายร่องวางแก้วน้ำมีให้ครบมีไฟเพดานให้ด้วย ใช่ไหมเดี๋ยว ไม่ติดหลอดขาดเดี๋ยวเช็คให้อีกทีแผงท้ายจะเป็นอะไรสักหลาดสีดำสวยๆใช้ได้ยังสภาพดีอยู่นะครับ ด้านหลังนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระให้มาก็โอเคนะ ไม่เล็กแต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะฮะก็จะคงไม่เท่าพวก HRV BRV อะไรพวกนี้แต่ก็วางของได้พอสมควรด้านขวาก็จะเป็นช่องเก็บแม่แรงนะ อุปกรณ์เรายังมีให้ครบครันนะครับมีถาดรองจากเจ้าของเดิมแถมมาด้วยนะฮะผมด้านล่างยังสวยใช้ได้นะครับเบาะแถว3พับได้นะ พับแยก 50-50 ให้ดูองศาการเอนก่อนว่าแถว3ถ้าไม่ได้เก็บของอะไรเยอะแยะมากมายก็จะเอนได้ประมาณนี้ แต่ถ้าอยากเก็บของเยอะก็พับลงไปอย่างนี้ก่อน นะฮะแล้วก็รุ่นนี้เวลาพับจะยกทั้งแผงอย่างนี้ปึ๊บ นะ ยกทั้งแผงอย่างนี้เลย นะฮะผมด้านล่างยังสวยใสใช้ได้นี่นะฮะ นะอ่ะโอเค ถ้าเราพับแบบนี้แล้วเราก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากนะครับ ตรงกลางเบาะค่อนข้างสะดวกนะฮะ พับคล้ายๆ พวก SUV ทั่วไปเลยนะพับเอนได้ โอ้องศาการเอนเยอะมากเลยนะ เข้ามานั่งแล้วผมว่านั่งสบายเลย ค่อนข้างกว้างแม้ว่าจะตรงกลางเลื่อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยเลื่อนได้ด้วย เอ้ยเจ๋งว่ะ เพิ่งรู้เพิ่งสังเกตว่า BRV แถวกลางเลื่อนได้นะ ประมาณนี้ ขนาดว่าเลื่อนขึ้นหน้าแล้วก็ยังเหลือนะ เข่าผมไม่ติดเลย แต่ถ้าถอยสุดนี่ยิ่งกว้างเลยนะฮะ โอ้สะดวกสบายมีแอร์เพดานด้วย ตัวเบาะก็ของเดิมโรงงานหมดนะฮะ ชุดกลางนี่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะ ผมว่านั่งสบายนะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคนงบน้อย แถว 2 เอนเยอะมากเลย แล้วเพดานสูงปลอดโปร่งนั่งไม่อึดอัดเลยนะครับ แผงประตูสวยเนียน ฟิล์มเซรามิกสวยๆเลย ประตูหน้าซ้ายแผงสวยนะครับใช้ได้ ฟิล์มยังสวยเบาะซ้ายก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเบาะซ้ายนี่ก็ของโรงงานเดิมๆทุกชิ้นนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วยังสภาพดีใช้ได้ ลองขับกันฮะมาลองขับกันนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปหรือ SV นะครับ มากุญแจก็ Immobilizer เหมือนเดิม กุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะครับ ไมล์ 114,000 โลนะฮะ กับอายุรถ 8 ปีก็ถือว่าไม่เยอะเลย ค่อนข้างน้อยหารออกมาปีหนึ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง ถอยไปก่อนเปิดแอร์ก่อนนะ ได้แอร์ดิจิตอลนะฮะ รุ่นนี้ก็คือท็อปไม่ท็อปได้แอร์ดิจิตอลเหมือนกัน มีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล ปรับความแรงได้ 7 ระดับนะฮะ ปรับทิศทางก็ดิจิตอลนะฮะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นงานพลาสติกสีดำแข็งๆ ก็ยังสวยเนียนดูดี มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่และเบรก ABS วัสดุตกแต่งให้มาก็ไฮโซนะครับ หน้าจอรุ่นนี้จะเล็กนิดนึงนะ ของสเปคเดิมโรงงานให้มาจอไซส์แค่นี้ไม่ใหญ่มาก 5 หรือ 6 นิ้วเท่านั้นนะครับ มีภาษาไทยให้เป็นระบบสัมผัสมี USB AUX ให้ HDMI ให้นะฮะ ต่อบลูทูธเล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย USB iPod แล้วก็กล้องหลังจะมีให้ในตัวด้วยนะฮะสำหรับรุ่นนี้จะมีกล้องมาจากโรงงานเลย ด้านล่างฮะช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ด้านล่าง power outlet 1 รูร่องวางแก้วน้ำ2 ตรงกลางดูแล้วคล้ายแจ๊สมากนะครับ หัวเกียร์ก็ถลอกเบาๆ นิดหน่อยนิดหน่อยคอนโซลตรงกลางยังสวยดูดีนะครับ เบรกมือแบบมาตรฐานเก๋งเล็กทั่วไป แล้วก็อันนี้วางของร่องวางแก้วน้ำอีกหนึ่งพวงมาลัยรุ่นนี้จะไม่มี Cruise Control ให้นะครับ จะมีแค่ Multi Function เพิ่มลดเสียงให้เท่านั้นเองนะฮะ ปุ่มเปิ่มก็ลอกเบาๆ ช่างมัน โลโก้ยังสวยนะฮะ ที่เหลือก็ใช้ได้นะฮะ ยังดูดี เนื้อพวงมาลัยสวยนะ หนังสีดำยังดูดีมากนะครับ ปรับได้กี่ทิศทาง ลงขึ้นลงได้แค่2ทิศทางขึ้นกับลงจบ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับ1บานเซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าและก็พับไฟฟ้าด้วยนะมีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยก เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้ามาแล้วไปตามนี้เลยนะด้านบนมีที่บังแดดให้นะคะเป็นสีดำ พร้อมกระจก ให้2ฝั่งเลยนะครับมีไฟส่องสว่างด้านบน นะด้านหน้า1ดวง ด้านไกลอีก1ดวงนะฮะ เพดานสักหลาดสีดำนะก็ยังสวยดูดีใช้ได้มาพร้อมแอร์เพดานเจ้าของเดิมทำอะไรไปธนบุรีฮอนด้า ปี23เหรอ ปี23เดือน10ตุลาปีที่แล้วเข้าไปที่ 112,000 ขยับไป 2,000 โล ของธนบุรีฮอนด้าดูเกะดีกว่า เกะอ้อยังมีแฟ้มให้ขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสองท่านนะฮะยังส่งต่อแฟ้มคู่มือมาให้เราครบคู่มือใช้งาน คู่มือหน้าจอเครื่องเสียงและสมุดเข้าศูนย์ยังมีครบเลยนะฮะ รถบ้าน2มือนะครับ ผู้ชายขับคนแรกคนที่สองก็รู้สึกผู้ชายทั้งคู่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผู้ชายทั้งคู่ ออกรถมิถุนายนนะฮะปี 2016 ก็8ปีเกือบ8ปีนะครับเกือบ8ปี Summit Honda Automobile เลขเครื่อง L15Z13905103 ตัวรุ่น Top SV นะสี Premium Amber Metallic เลขตัวถัง MRHDG ลงท้าย P104236 นะครับ ไมล์ 110,000 โลเดี๋ยวนี้ในบุ๊กลงไม่ค่อยลงกันนะฮะจะออนไลน์คีย์เข้าคอมหมดแล้วเราโทรเช็คให้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ สำเนารถฮะ คันนี้คนที่สองผ่อนกับธนชาตินะครับ ตอนนี้ปิดบัญชีอยู่รอเล่มส่งมานะฮะอ่ะผู้ชายทั้งคู่นะครับผู้ชายขับทั้งคู่โมเดลผลิตปีออกแดดนะ2016 ป้ายกรุงเทพนะฮะสีน้ำตาลนะฮะรุ่นนี้เขาเรียกสีน้ำตาล ตัวถัง MRHDG ลงท้าย P104236 เครื่องยนต์ L15Z13905103 เบนซิน 4 สูบ 1,500 cc 117 แรงม้าไปลองขับกันนะฮะอยู่ท่านี้เอาวงเลี้ยวก่อนแล้วกันเรื่องความคล่องตัวผมว่าไม่แพ้แจ๊สไม่แพ้ซิตี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก นะฮะ นี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะเหลือเลย นี่ตีวงทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกนะฮะกับรถง่ายๆเลย เครื่อง 1,500 ครับบล็อกเดียวกันเลยอัตราเร่งดี ออกตัวพุ่งใช้ได้ไม่อืดเบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยนะฮะ พวงมาลัยก็ง่ายฮะไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปกำลังพอเหมาะพอดี ใครที่เล็งๆแจ๊สหรือซิตี้ลองมองเจ้าตัวนี้ดูเป็นทางเลือกราคาใกล้เคียงกันนะงบใกล้เคียงกันแต่ได้ห้องโดยสารกว้างกว่านะครับจุสัมภาระได้เยอะกว่าแล้วก็ไปกันได้ถึง7ที่นั่งเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถคันเดียวแต่ใช้งานได้หลายอย่างนะใช้ส่วนตัวใช้ท่องเที่ยวใช้ขนของดูราคากันเลยไปHonda BRV 2016 นะฮะเป็นตัวต้นโมเดลเลยของ BRV โฉมแรกบอกเลยว่าใครที่งบน้อยน่าสนใจมากๆนะฮะกับคันนี้เลย 2016 Honda BRV 1.5 SV ตัวท็อปใหม่ 110,000 กิโลเมตรตัวนี้รุ่นใหม่นะรถใหม่ป้ายแดงตอนออกห้างนะ 820,000 บาทครับตัวนี้โมเดลผลิตปี 2016 แท้นะฮะเป็นตัวแรกแหละนะโฉมแรกปี 2016 อยู่แล้วเป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะดูแลรถดีทั้ง 2 ท่านรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ฮะหน้าร้าน Walk in นะฮะตั้งขายอยู่ 419,000 บาทพิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีครับลดเลยเหลือเพียง 399,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 359,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะครับมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงก่อนออกรถครับผมเจ้าแล้วก็ศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยBRV สวยๆครับสีน้ำตาลนะตัวท็อป SV ฮะ อย่าช้าใครสนใจ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะทิ้งคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com